ฮัลโหลสวัสดีครับกับโบโบเกม Dynasty Warrior 8 หรือว่าเกม3ก๊กกันอีกแล้วนะครับมาเราจะมาต่อในเรื่องเสริมของง่อก๊กนะครับกับ mission ที่ 2 กันต่อเลยครับภารกิจครั้งนี้นะครับมีชื่อว่าการบุกรุกที่ลู่หนานนั่นเองครับก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไประดับ Chaos ครับไปเลย หลังจากพวกกลุ่มกบฏโจรโพกผ้าเหลืองนะครับและการปกครองแบบทรราชของต่างโต๊ะเนี่ยจบลงนะครับดินแดนได้ถูกแบ่งออกโดยก๊กต่างๆเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่กัน และในหมู่ของพวกเขานะครับมีขุนศึกที่ทรงพลังจากมณฑลเหอหนานนะครับที่รู้จักกันในนามอ้วนสุดน้องของอ้วนเสี้ยวนะครับ เขาเผชิญหน้ากับโจโฉนะครับจุดประสงค์คือเพื่อยึดดินแดนที่ราบตอนกลางนะครับแต่ก็ถูกบังคับให้ต้องล่าถอยเสียก่อน เป็นผลให้ราศีของตัวเองนั้นถูกบดบังโดยโจโฉนะครับผู้ซึ่งใช้อำนาจโดยการมีฮ่องเต้นั้นอยู่ในมือ หลังจากนั้นนะครับอ้วนสุดจัดกลุ่มกองกำลังใหม่นะครับและออกเดินทางเพื่อเผชิญหน้ากับโจโฉอีกครั้งหนึ่ง แต่โดยครั้งนี้นะครับได้มีพวกตระกูลซุนเนี่ยที่เป็นทหารภายใต้บังคับบัญชาของเขาเนี่ยได้ติดตามมาด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับซุนเซ็กเนี่ยซึ่งเป็นเสือเท้าหน้าของบ้านตระกูลซุนในขณะนี้นะครับมีความทะเยอทะยานของตัวเขาเองอยู่แล้ว เขาตัดสินใจผลิกตัวออกมาจากอ้วนสุดนะครับและออกเดินทางด้วยตัวเขาเองในกังตัง เมื่อเราเกิดมาในครอบครัวที่เป็นทหารนะครับนั่นคือเส้นทางที่เขาได้รับมอบหมายให้เดินตามรอยเท้าพ่อของเขานะครับ เพื่อความมุ่งมั่นนั้นอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้นะครับเขาเดินทางไปที่สนามรบพร้อมกับจิวยี่จิวท่ายและซุนฮูหยิน อนาคตของเขาในฐานะทายาทของพยัคฆ์ร้ายแห่งกังตังนะครับซุนเซ็กเตรียมต่อสู้กับโจโฉในสนามรบที่ลู่หนาน โอเคครับนี่ก็เป็นบทความคร่าวๆนะครับโดยจะมีจิวยี่นะครับแล้วก็จิวท่ายซุนฮูหยินแล้วก็ซุนเซ็กนะครับภารกิจครั้งนี้เนี่ยซุนเซ็กเป็นคนนำมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเล่นเป็นซุนเซ็ก เรามาดูอาวุธกันก่อนแล้วกันนะครับ อาวุธของเขานี่บอกเลยว่า <laughs> สีสันฉูดฉาดเหลือเกินนะครับแต่ว่าอาวุธ5ดาวของเขาเนี่ยมันจะเท่กว่านะครับ แล้วก็ skill โอเคครับไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ต้องเอา skill ที่มันเพิ่มโอกาส critical มาเลยครับเพราะว่าซุนเซ็กเนี่ยมันเป็นตัวที่ตีค่อนข้างแรงนะครับก็ไม่ต้องพึ่งก็ได้เอามุโซกับเลสเกตมาดีกว่านะครับโอเคไปเริ่มกันเลยครับ จัดมาจัดมาซุนเซ็กนี่ถือว่าเป็นตัวที่ผมเนี่ยชอบเล่นอยู่นะครับเพราะว่ามันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ <laughs> เร็วมากด้วย แบบนี้ไงครับแล้วก็ท่าของเขาเนี่ยมันจะเป็นไฟกับน้ำแข็งผสมกันนะครับก็ถือว่าดีนะครับพวกงอกก๊กเนี่ยนะครับน้อยคนนักที่มันจะมีธาตุน้ำแข็งเนี่ยติดมาด้วยนะครับนั่นก็คือฟรอสนั่นแหละครับหรือว่าความเย็นนี่แหละนะครับเป็นท่าน้ำแข็ง นี่แหละแต่ว่า5ดาวเนี่ยมันจะเท่กว่านะครับอาวุธอันนี้ เดี๋ยวขอใช้5ดาวเป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับ มามันจะมีศัตรูประกบข้างนะครับซ้ายกับขวาเราก็มาดักรอตรงนี้เลยครับ มา จัดมาข้าอยากจะนวดแป้งแล้วข้าอยากจะนวดแป้งแล้วมานี่เร็วเร็ว เฮ้ยอย่าทำให้ซุนเซ็กโกรธนะตอนนี้ <coughs> เสือกำลังโกรธนะครับอ้าวนี่เป็นงัดจิ้นนะครับ เฮ้ย นวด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  แล้วก็ นี่ <laughs> เป็นท่าที่โคตรเท่นะครับบอกตรงลิเตียนอุ้ย เมื่อกี้ <laughs> ผมโดนงัดจิ้นไอ้นี่ครับลากนะครับลากไปไหนไม่รู้ครับเมื่อกี้เอ้ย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 อุ้ยอุ้ย นี่เจอท่านี้หน่อยเป็นไง โอ้ยหลับเลยเนี่ยถือว่าแรงมากครับ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนมานวดแป้งก่อนนะครับ <laughs> ไม่รู้นะไอเทพนี้มันชื่ออะไรเอ้ยไม่ใช่ไออาวุธนี้มันชื่ออะไรนะครับก็เรียกแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เป็นไงฮึบ ตบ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 โอ้ยเรียบร้อยครับ จบแล้วโอเคต่อไปแล้วก็ไปช่วยทางขวานะครับมาอยู่นะ เมื่อกี้จิวยี่เขาบอกว่าดูเหมือนจะมีศัตรูเนี่ยดักซุ่มอยู่ทางขวาสุดนะครับ ให้เราเนี่ยไปสำรวจดูหน่อยนะครับโอเคเราได้ข้อมูลจากจิวยี่มาแล้วนะครับ ก็รีบไปกันเร็ว รีบไปกันเร็วเร็วทุกคน มัวยืนอะไรกันอยู่นะ ไอ้พวกนี้นี่สมกับเป็นบอทจริงๆเนี่ย นี่ครับมันจะโผล่มาตรงแถวๆนี้แหละนะครับแต่ว่ามันจะไม่ปรากฏในแผนที่นะครับเราต้องไปหาเอง ก่อนนี่แหละนะครับมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ ให้เราเข้าไปหามันกันนะ มันจะมาตรงนี้ มา เนี่ยมากันแล้วนะครับเห็นไหมฮะมันไม่ปรากฏบนแผนที่บอกเลย ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมาลอบสังหารเพื่อนของเรานะครับ เราก็ต้องทำการกวาดล้างให้หมดในทีเดียวเลยมา จัดมา นี่คุณเซ็กบอกว่า ทางสังหรณ์ของจิวยี่นี่แม่นตลอดเลยนะครับ เอ้ย เฮ้ยเอ้ย โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ไปตรงนู้นนะครับ <laughs> วนกลับไปที่เดิมแล้วก็กำจัดไอ้พวกมือสังหารที่จิวยี่มันบอกสำเร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปช่วยเพื่อนเราตรงกลางนะครับ แข็งใจไว้นะข้ากำลังไปช่วยพวกเจ้าอยู่ มาข้ามาหาแล้วจัดมา เป็นไม้นวดแป้งไปก่อนนะครับอุ้ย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 ดาบประเคนถึงที่เลยหรือ อุ้ยอุ้ยสตอมรัดทำไมข้าไม่อนุญาตโว้ย เอ้ยเฮ้ยหนึ่งสองชึบอ้าวเฮ้ยไม่มีอะไรเลยนะครับ มันต้อง ตี3 ครั้งก็ไม่มีอะไรงั้น4 ครั้งล่ะเป็นไง เอาเฮ้ยไม่ ข้าก็ขอสวนโจยินโอ้ ต่างคนต่างก็มุโซนะครับถือว่าไม่นับเป็น damage โอ้โห เมื่อกี้โจยินมันเปลี่ยนอาวุธอัดผม เอาดิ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  เอ้ยโอเค เรียบร้อยนะครับโอเคครับต่อไปก็พื้นที่ตรงนี้ มาช่วยน้องสาวเราก่อนแล้วกันนะครับน้องสาวเรากำลังแย่นะฮะ ทำไมซุนกวนไม่มาด้วยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะภารกิจครั้งนี้ <laughs> ซุนกวนไปไหนเนี่ย น่าจะติดอีกภารกิจหนึ่งอยู่หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันเป็นในเรื่องที่แต่งขึ้นนะครับในเรื่องเสริม เราก็คาดเดาอะไรไม่ได้นะครับในเรื่องตรงนี้ ขอให้หน่อย นั่นแหละเยี่ยมนี่แหละครับเคออสยังใจดีครับ drop ไก่ drop พวกอะไรมาให้นะครับ ultimate เนี่ยให้มาแต่มันโถนะครับให้มาแค่นั้นจริงๆนะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากนั้น โอ้โหมันก็ ทำไมมันน่ารำคาญอย่างนี้ โหตุนเซ็กนี่เป็นตัวที่แบบว่า ชะงักได้แบบ <laughs> ชะงักได้ดีมากเลยเนี่ย แบบชะงักอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่ามันเป็นตัดท่าโจมตีเรา ตัดท่าโจมตีเราเองนะครับ แบบเนี้ย นะครับผมโจมตีไปสักพักแล้วก็เนี่ยกดโจมตีเบามันก็จะเป็นการแบบว่าหยุดเนี่ยหยุดโอเค <laughs> ก็นะครับ มาสาธิตให้ดูแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวมันเสียเวลามากเกินไปเราไปกันดีกว่านะครับ ผ่านลูกกระจอกพวกนี้ไปเลย มาตัวนี้เป็นใครครับแห่หัวเหยียนใช่ไหมแห่หัวเหยียน เดี๋ยวเจอท่านี้หน่อยท่านวดแป้งในตำนานนะครับในภาค7นี่เลย มูโซขั้นแรก เฮ้ยไม่เป็นไรเลยเหรอโอ้โหมันเบาขนาดนั้นเลยเหรองั้นเจอนี่ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงเฮ้ยมันไม่ลงมันไม่ลง จัดมาเอาแบบเดิม มาเฮ้ย โอ้เรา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 โอ้ล่ะ <laughs> นี่ไง สุดยอดไปเลยมาขออาวุธหน่อยช่วงนี้ขัดสนอาวุธนะครับอาวุธหายไปหมดแล้วไปเอาไปหลอมละลายทำเป็นไอ้นี่หมดแล้วนะครับ เป็นเขาเรียกว่า skill นะครับ skill ของอาวุธแต่ละธาตุเนี่ยนั่นแหละครับผมเอาไปหลอมหมดแล้ว ทีนี้ก็ขัดสนอาวุธมากเลยนะครับ จัดมาไอ้ตัวนี้ มา ขอเคลื่อนที่ไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะครับตุนเซ็กเนี่ย เอ้ยอุ้ยแต่มันก็โคตรแรงแรงมากแรงมาก เฮ้ยเฮ้ยเป็นไง อย่าเอ้ยเฮ้ยโดดสองทีไม่ได้ลืม <laughs> ลืมครับลืมสักแป๊บครับเมื่อกี้ มานี่เดี๋ยวรอให้มันมาอยู่ข้างหลังตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างหลังไอ้ป้อมยิงตัวนี้ ผมไม่อยากโดนยิงเลือดเสียเปล่านะครับไม่ต้องการแบบนั้นเฮ้ยจุ๊บชุบมาคุยแกใช่ไหม เอ้ยเฮ้ยโหเรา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 โหลานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอย่างกับนักมวยครับบอกเลย1 2 3 4 5เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คุยแก ไม่ต้องเจอท่านี้ขาขอสวนหน่อยโอลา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  เฮ้ย combo กับจิวท่ายโคตรเท่เลยครับเมื่อกี้ โอเค จบแล้ว ทีนี้เหลือใครอีกเนี่ย ทีนี้มันก็เหลือฐานใหญ่แล้ว ฐานใหญ่เป็นใครเอ่ยโจอะไรเนี่ยช่างมันครับลืมไปแล้ว <laughs> มันนานแล้วแหละนะครับ โอเคมาเฮ้ยชุบเอ้ยเอ้ยมาหมัดเท้าเข่าศอก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไงเล่าเขาเรียกว่าเท้าติดไฟนะครับ <laughs> พ่อหนุ่มเท้าไฟ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นขวานแวบๆนี่ไงโอ้โหพลังโจมตีมาดูซิ ใครจะมารับ <laughs> ใครจะมารับหมัดติดไฟกับเท้าติดไฟข้า1 2 3 4 5เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอุ้ยโอ้โหนี่เจอนี่หน่อยจระเข้ฟาดหาง <laughs> ไปอย่างรวดเร็วนะครับตายสนิทติดใส่หน้าเลยอุ้ย โอ้โห ถีบตายเลยนะครับพ่อหนุ่มเท้าไฟเราโคตรโหดบอกตรงว่าโคตรโหดนะครับ ชอบมากตัวนี้ เป็นตัวที่ค่อนข้างแบบว่าสมดุลมากเลยเนี่ยในงอกก๊กเนี่ยครับจะมีกี่ตัวที่สมดุลขนาดนี้ครับ พ่อหนุ่มเท้าไฟนะครับเรียบร้อยโอเคไอ้พวกของโจโฉมันก็ปรากฏตัวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์มันกัน ระหว่างนั้นเราก็เนี่ยเคลียร์ลูกน้องพวกมันก่อนนะครับที่มันมาขวางทางเรา นะเล่นยังไงกับมันดี นี่เลยมุโซขั้นสองเนี่ย อุ้ยไม่ตาย เฮ้ยโหเรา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 โหเราโอ้หมดแล้วหมดเสียงจะพูดแล้ว โอเคครับต่อไปก็เป็นคิวของโจโฉนะครับเดี๋ยวโจโฉมันก็โผล่มาเองนั่นแหละนะครับเราก็รออยู่ตรงนี้ warm ไปก่อน warm ไปก่อน warm ไปก่อนเฮ้ย เฮ้ย นวดได้แบบว่าโคตรหนุกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยนวดทุกสารทิศโอเคมา เจอนี่สตาร์แพลตินัมเฮ้ยโอ้เรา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 โอ้ล่ะ เดบูเฮีย เดียวเฮีย มา เดียงปุ้ยเรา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 โอ้ล่ะ โอ้ยไม่เป็นไรกันเลยอ่ะโอ้โหยังโหดงั้นก็ต้องเจอนี่แล้วล่ะสุดยอดมุโซของซุนเซ็กเฮีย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 เฮ้ยโจโฉโจโฉโจโฉปล่อยไปก่อนครับ ไม่เอาไม่เอา <laughs> เราจะไม่เคลียร์โจโฉก่อนครับเก็บลูกชิ้นไปกินตอนสุดท้าย เอ้ย เตียงอุยไปแล้ว โจโฉเอ้ย เหลือใครอีกวะโอ้เหลือไอ้นี่เหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาอุ้ยพอดีเลยเนี่ยแหละ นวดนวดนวด อะไรโจโฉ อะไรหรอ โจโฉเมื่อกี้จะอัดน้ำแข็งใส่ผมเนี่ยเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เฮ้ย นวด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  แล้วก็ พ่อหนุ่มเท้าไฟนะครับเรียบร้อยมาติดสตอมรัดหน่อยสิสตอมรัดเกิดแล้วเรียบร้อยแล้วโจโฉก็ตายพอดีเลยนะครับ โอเคจบอย่างรวดเร็วนะ ก็รู้สึกว่าภารกิจครั้งนี้เนี่ยถึง10 นาทีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะถึงแหละนะ โอเคก็จบลงแล้วนะครับ กับภารกิจครั้งนี้โดยที่เล่นเป็นซุนเซ็กตัวโปรดของผมอีกตัวหนึ่งนะครับชอบมากในงอกก แต่ว่าตัวที่ผมถนัดมือที่สุดก็น่าจะเป็นซุนฮูหยินนะครับแล้วก็จิวท่าย โอเคครับเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไงเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ